สวัสดีครับ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไร่เคลือบมงคล สำหรับวันนี้ก็ ฝนแรกของปีครับเพื่อนๆตกมาแล้วนะครับ ต้นไม้ของเราก็ชุ่มฉ่ำกันไปนะครับ วันนี้เราก็ไปไล่ไม่ได้นะครับเพื่อน ก็ให้ทำงานอยู่บ้านแล้วกันวันนี้เนาะ นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทำการ ห่อถุงฝรั่งครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราจะมา ห่อ มาทำการแพ็คนะครับ ถุงสำหรับเอาไปห่อฝรั่ง สำเร็จรูปไปเลยนะครับ เพื่อที่จะลดขั้นตอนในการทำงานของเรานะครับ จะได้ไม่ต้องมาห่อถุงรอบนึง มาห่อกระดาษอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยแล้วก็ว่างๆแล้วก็ แพ็คไปเลยนะโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ มาดูกันก่อน ว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างที่เราต้องใช้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นถุงห่อฝรั่งนะครับ ถุงห่อฝรั่งก็จะเป็นถุงขนาด6คูณ12 นิ้วนะครับเพื่อนๆเราก็สั่งมาจาก Shopee นะครับสั่งมาจาก Shopee ก็จะเป็นถุงที่เอาไว้สำหรับห่อฝรั่งโดยเฉพาะ เพราะว่าเขาจะมีการแบบ เขาจะไม่ปั๊ม เขาจะลงพิมพ์ไอ้ลงปั๊มเนี่ยครับเขาจะไม่ปั๊มตรงนี้ครับ ก็คือเขาจะให้มันมีช่องนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับจะมีช่องให้ระบายน้ำเนาะ นะครับ แต่ถ้าเราไม่ซื้อแบบนี้นะครับ เราจะซื้อถุงพลาสติก ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ต้องมาใช้กรรไกรตัดนะครับ เพื่อที่จะให้เขาระบายน้ำนั่นเองเนาะ นะครับ ก็มีใน Shopee เนาะต่อมา อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น กระดาษนะครับ เป็นกระดาษ พวก นิตยสารนะครับ พวกหนังสือพิมพ์อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นนิตยสารเกี่ยวกับฟุตบอลมั้งนะครับ เราสั่งมาจาก Lazada มันจะมาเป็น เขาจะตัดมาเป็นแพ็ค ใหญ่ใช่ไหมแม่10 กิโลเนาะ นะครับ10 กิโลนะครับ มันก็จะขนาดก็จะเป็นหนังสือพิมพ์แล้วนะครับ เป็นนิตยสารนั่นแหละ เราก็มาตัดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัดอีกทีหนึ่ง
ตัดแล้วก็พับครึ่ง
ตัดแล้วก็เอามาพับครึ่งนะครับ มันก็จะได้ขนาดพอดีกับถุงของเรานี่แหละครับ
ถ้าตัดแบบไซส์นี้
นะ ประมาณนี้ ก็หาซื้อได้นะครับที่ Shopee Lazada นะครับ พวกเพจอะไรต่างๆที่เขาทำเกี่ยวกับฝรั่งก็มีขายนะครับ ก็จะเป็นต่อมาก็จะเป็นลูกแม็กนะครับ แล้วก็จะตัวเป็นแม็กนะครับเพื่อนๆโอเค อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ ทีนี้มาดูวิธีการห่อนะครับ
กระดา
การแพ็ค
ษก็คือเราพับครึ่งไว้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้มันจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ มันจะบางหน่อย เราจะใช้2แผ่นนะคะ ก็คือจะวางกระดาษหนังสือพิมพ์ประกบกันประมาณนี้ วางซ้อนกันค่ะ แล้วก็ใช้ถุงวางตรงกลาง แล้วก็พับกระดาษเข้ามา จับให้พอดีกับขนาดของถุงค่ะ แล้วก็เลื่อน เหลือไอ้ปลายตรงนี้ไว้หน่อยไว้ให้เราจับเวลาจะห่อฝรั่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ เวลาเรา คลี่ถุงอะค่ะ เวลาจะห่อฝรั่งเราจะได้จับง่ายขึ้นค่ะ นี้ก็คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าเวลาเราจะห่อเราก็จะจับตรงนี้ มันจะมีวิธีห่ออยู่ เคยทำไปแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆไปดูได้นะคะ นี่ค่ะ เวลาเราห่อเราก็จะเอาตรงนี้สวมลูกฝรั่งแล้วก็มัดได้เลยนะคะ
ไหมครับผมง่ายไหมครับแค่นี้เองเนาะนะครับไม่ยากนะครับเพื่อนๆลองดูอีกสักอันสิ กระดาษแล้วก็นะครับตัดครึ่ง ก็ใช้2แผ่นนะครับเพื่อแบบว่าให้มันปิดสนิทนะครับเพื่อนๆให้มันหนาหน่อยเพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะ แดดแรงครับ แดดแรง
ถ้ากระดาษหนาๆก็ใช้แผ่นเดียว แต่อันนี้กระดาษมันบาง
แต่ที่ใช้มาก็คือกระดาษไอ้ตัวเนี้ยโอเคเลยนะครับ เขาก็จะน้ำหนักก็จะเบาด้วยนะครับเวลาลมพัดมาก็จะ ไม่ลู่ลมสักเท่าไหร่ไม่ต้านลมสักเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในการแพ็คถุงห่อฝรั่งนะครับ ง่ายๆนะ ต้นทุนเราเคยคิดมันเท่าไหร่แม่
จำไม่ได้แต่มันไม่เยอะที่เดียว
ต้นทุนก็น่าจะ คร่าวๆน่าจะประมาณไม่ถึงบาทมั้งนะ
บาท
ประมาณนี้ประมาณ 70-80 สตางค์นะครับต่อถุง1ถุงเนี่ยครับ
ต่อหนึ่งชุด
ต่อ1ชุดเนี่ยครับเพื่อนๆ แล้วแต่ว่าเราซื้อวัตถุดิบพวกถุงพวกกระดาษได้ถูก มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เรา ซื้อมาเป็น10โลเนาะนะครับเป็นแพ็คเป็น10 โล
เราก็
แล้วเราก็ทยอยแพ็คไว้เรื่อยๆครับ
ซื้อมาลองค่ะ
แพ็คไว้เรื่อยๆแล้วก็ห่อไปเรื่อยๆเนาะ นะครับผมก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมในการ ทำถุงห่อฝรั่งนะครับสำเร็จรูปเนาะแต่ถ้าวันไหนเราได้ไปแพ็คนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะ ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับถึงขั้นตอนวิธีการ ห่อฝรั่งนะครับห่อยังไงไม่ให้มดเข้านะครับไม่ให้พวกเพลี้ย เข้าไปทำลายลูกฝรั่งของเราเนาะมันมีเทคนิคอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆช่องไร่เคลือบมงคลของเราเนาะก็จะพาเพื่อนๆทำการเกษตรแบบผสมผสานอย่างนี้นะครับมีฝรั่งมีส้มโอมี เยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้เลยเนาะวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆเนาะ ขอวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ